นี่สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็ มาพบกับพรานต่าย สายป่านะครับ วันนี้นะครับก็ค่ำๆแล้วนะ วันนี้ก็มาค่ำหน่อยนะครับ กับคุณแม่นะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะ ไปหาผักหวานป่านะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับว่า มีหรือเปล่านะ เห็นว่าผักหวานเริ่มออกแล้วนะครับ นี่เราก็มาที่สวนนี่แหละครับ ไปนะครับ คุณแม่ก็เดินไปก่อนแล้วนะ นี่นะครับ อันนี้คือเป็นจุดที่ บน หัวไร่ไปนานะครับ ที่เป็น แหล่งผักหวานนะครับ นี่ ไปครับผม เดี๋ยวเรามาหาเมนูเย็นกันนะครับ ว่า จะ ได้หรือเปล่านะครับผมไป นี่นะครับ แหล่ง ผักหวานป่านะครับ ที่ สวนของพรานต่ายนะครับ ดูนะครับ นี่คุณแม่ก็เก็บนะครับ โอ้ โหผักหวานมาแม่ นี่นะครับ โอ้นะครับผม นี่ครับผักหวานของเรานะครับ นี่ ผักหวานสวยๆนะครับ
งาม
โอ้ โอ้ อันนี้ผักหวานทั้งหมดนะครับนี่ ซึ่งเป็นดอกนะครับ นี่เพราะว่า จุดนี้คือเป็นจุดแหล่งผักหวานอยู่แล้ว เราไม่ได้มาหา คิดว่ายังไม่ออกนะ นี่นะครับ อันนี้คือดอกผักหวานป่านะครับ นี่
งามแต่แท้
เดี๋ยวยังไงผมเก็บผักหวานก่อนนะครับ นี่ เราไม่ได้ไปไกลมากนะครับ เพราะว่าผักหวานนี่คือยังไม่ออกทั่วไปนะครับ ออกเฉพาะ ต้นที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ต้นที่สมบูรณ์นะครับ ขอเก็บก่อนนะครับผม นี่ผักหวานของเรานะ นะครับผมหลังจากที่เราเก็บ ต้นนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะ มีหรือเปล่านะครับ ด้านบนนะ โอ้ นี่อันนี้คือแหล่ง ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ของบ้านพรานต่ายนะครับ อยู่ที่หัวไร่ปลายนานะครับ นี่ โอ้ ผักหวานมีหรือเปล่านะ ดูนะครับผม โอ้โห ดูนะครับผม นี่ เราคาดการณ์ว่ามันยังไม่ออกนะครับ แต่ที่ไหนได้ ออกหมดแล้วนะครับ นี่คือดอกผักหวานนะครับ แก่หมดแล้วนะ นี่ค่อนข้างจะแก่แล้วนะ นี่ แต่ว่าดอกผักหวานนี่คือจะมี รสชาติที่ หอมหวานนะครับ นี่ โอ้ ดูนะครับ ดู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  อ่ะยังไงเดี๋ยวพรานต่ายเก็บก่อนนะครับผม นี่ นี่นะครับ ต้น ผักหวานที่เราทำ อยู่ที่ไร่ปลายนาของเราก็จะทำแนวกันไฟไว้ด้วยนะครับ กลัวไฟป่านะครับ ทำเสียหายนะ ไม่คิดว่ามันจะออกนะครับ <laughs> อ่ะ นี่หลายๆคนก็ ชอบแกงนะครับ เอาไปแกงแหละ ไม่รู้แกงใส่อะไรนะ แกงใส่อะไรอร่อยก็แล้วแต่คนชอบนะ นะครับ อ่ะ นี่คุณแม่ก็เก็บยาขมักเขม้นนะ โอ้ ด้านบนนะครับ ดู นี่ โอ้ นี่นะครับ นี่คือผักหวานทั้งหมดเลยนะ นี่ ต้นเล็กๆนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็กำลังแตกนะครับ นี่ โอ้ นี่นะครับ นี่ถ้าใครชอบ ดอกผักหวานนี่ครับ นี่ ก็ จะมีความมันนะ ยอดผักหวานจะมีความมัน แตกต่างจาก ตัวยอดนะ ดอกผักหวานนะครับ นี่ ทำไปแกงใส่อะไรอร่อยก็ พรานต่ายก็น่าจะไปแกงแบบ พื้นบ้านนะครับ น่าจะแกงใส่ ผักชะอมนะครับ หรือผักขะนะ ที่บ้านพรานต่ายเรียกนะ นี่ โอ้ นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเก็บนะครับเราก็ มาดูกันนะครับว่า ได้เยอะหรือเปล่านะครับผักหวานของเรานะนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับไหน นี่นะครับผักหวานป่านะครับ นี่ ได้เยอะไหมนะครับ ดูดูดูโอ้นะครับนี่ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ กี่ขีดแม่ ประมาณ3 ขีดเนาะ3 ขีด4 ขีดนู่นแหละครับผมอันนี้ก็ พอแล้วนะครับนี่ อันนี้เราเก็บจาก ป่าที่สวนของเราเนี่ยครับ หลัง ที่ไร่ปลายนานะครับนี่คือ บ่ค่อยมีนะเนาะแม่เนาะ นี่ยอดบ่ค่อยมีมีแต่พดนี่ช่วงมันออกใหม่ๆนี่คือ ดอกผักหวานอร่อยมากนะครับ นี่เราก็ได้เมนูแล้วตอนเย็นนะคุณแม่จะแกงให้หยังมื้อแลงนะ
แกงใส่ผักขอนแคน
กอนแคนเนาะผักกอนแคน กอนแคนป่านะครับ เดี๋ยว
หวาย แกงใส่หวาย
ใส่หวายด้วยบ่ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับ ว่าเมนูเราทำอะไรได้บ้างนะมีหลายเมนูนะครับที่ อันนี้อะไรนี่
หวาย
หวายป่าเนาะ นี่อ่ะเราก็ได้เมนูเย็นแล้วนะครับ ยังไงก็ รอติดตามนะเดี๋ยวพรานต่ายจะกลับไปแกงนะครับสูตรไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่แกงแบบพื้นบ้านของเรานี่แหละ นี่หาอยู่หากินง่าย ๆนะครับไป หลังจากนี้เราก็ จะลงจากป่านะครับตัวนี้นะ นี่ไปครับผมเดี๋ยวเราลงไป ที่สวนนะครับ หลังจากที่ เราลงจากเขานะครับ เดี๋ยวเรา ยังไม่กลับนะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้น้ำต้นไม้เราก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปแกงนะครับ เดี๋ยวพรานต่ายขอทำงานสัก รดน้ำสัก 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับนะ นี่ ตอนนี้ก็ เรา กำลัง ทำระบบประปาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นประปา จาก ภูเขาแล้วก็ประปา บาดาลนะครับนี่ อ่ะยังไงก็ ขอรดน้ำก่อนนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการรดน้ำนะครับนี่ ก่อนจะกลับนะครับช่วงเย็นๆนะครับ ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบพรานต่ายนะครับนี่ เงาะก็เริ่มออกดอกออกผลนะครับ ผมนี่ เราก็ต้องให้น้ำนะครับ ระยะนี้เนาะ อ่ะยังไงพรานต่ายขอ ทำงานก่อนนะครับ นะครับ หลังจากที่เรา ทำการรดน้ำนะครับ ได้ประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับ ตอนนี้มืดค่ำแล้วเนาะ ไปยังไงก็ ไปติดตามนะครับ ว่าเราจะทำเมนูอะไรนะครับ วันนี้นะแกงผักหวานของเรานะครับ นี่อันนี้คือ ชีวิตหลังจากที่เรา ออกจากงานประจำนะครับ แล้วก็วนเวียนไปนะครับ ผมไป เดินทางกลับบ้านนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เรา เก็บมานะครับ ได้ดอกผักหวานนะครับ แล้วก็ชะอมนะครับนี่ ซึ่งเราจะแกงแบบ ป่าๆเลยนะครับ คือไม่ได้ใส่ อะไรเลยนะประยุกต์ไม่ได้แกงประยุกต์นะแกงแบบป่าๆนะนี่เราติดตามครับผม นี่นะครับ ผักหวานของเราก็ แกงร้อนๆเลยนะครับ นี่ มา นะครับ ตอนนี้เมนูของเราก็ ไปหาจากเขานะครับ หลังสวนเนาะเราก็ได้แกงผักหวานเรียบร้อยนะครับ นี่ร้อนๆเลยนะ โอ้ยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราไปหาผักหวานมานะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ผักหวานของเรานะ ซึ่งเราแกงแบบป่าๆนะครับ ผมนี่ ดูนะครับ นี่ นี่ครับ มันจะรสชาติจะหวานๆนะครับ หลังจากที่เรา ทำงานเหนื่อยทั้งวันนะครับ แล้วก็ ทานข้าวอร่อยนะครับ ดู ปั้นข้าวพรานต่ายนะ ใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ นี่ เราก็มาทานข้าวด้วยกันนะครับ นี่นะครับ กับข้าวของเราก็ง่ายๆนะครับ วันนี้เนาะหลังจากที่เราทำงานเหนื่อยนะ นะครับ ไม่มีอะไรมาก EP นี้ก็ พาทุกคนไปเก็บผักหวานนะครับ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆแบบ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะนะครับ ก็มีความสุขแล้วเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตาม พรานต่ายสายป่านะครับ แล้วก็ห่างหายคลิปไปนานนะครับ นี่ EP นี้ก็มีแค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามพรานต่ายสายป่านะครับ เดี๋ยวมีโอกาสแล้วก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะ EP นี้ก็ขอลาทุกคนไปตรงนี้นะครับผม สวัสดีครับ บายบาย บายบายนุ่น บายบายลูก อ่ะ บายบาย จุ๊บ จุ๊บ เออ ไป